นี้เป็นคลิปที่ผมแปลเอง ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ นั่นสิ นั่นคือองค์ราชินี องค์ราชินีละ เธอคือวิญญาณสาวที่ใส่ชุดคลุมฟีนิกซ์จริงๆด้วย ปรากฏว่าเธอคือราชินีของประเทศนี้ แต่บนตัวของเธอไม่มีร่องรอยของไข่มุกแห่งราตรีเลย ดูเหมือนว่าไข่มุกแห่งราตรีน่าจะอยู่ข้างในวัง ตามที่คาดไว้รูปแบบของพระราชวังเหมือนกับอาณาเขตวิญญาณของเธอ ฉันจะไปที่ห้องโถงด้านข้างก่อนเพื่อลองดูว่ามันจะอยู่ที่นั่นหรือเปล่า ดูที่ท้องฟ้าสิ นั่นมันน่ากลัวมาก เกิดอะไรขึ้น นั่นมันคืออาณาเขตวิญญาณ ฉันออกมาแล้วงั้นหรอ ก่อนจะเข้าไปฉันก็บอกถงถงว่าให้คอยระวังเอาไว้ ดูเหมือนว่าคงเป็นเพราะว่าฉันรู้สึกได้ถึงอันตรายที่ร้ายแรงที่กำลังจะมาถึงเมื่อกี้ จนทำให้ฉันถูกดึงออกมาข้างนอกเมืองโบราณ ฉันจะเข้าไปใหม่อีกครั้ง ทุกอย่างกลับคืนสู่สภาพเดิมแล้ว สภาพแวดล้อมที่นี่ดูเหมือนกับดินแดนของเจียงเว่ยเลย จะมีการวนลูปซ้ำไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุดจนกว่างานจะสำเร็จ เร็วเข้า พิธีราชาภิเษกขององค์ราชินีกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ใช่จริงๆด้วย ครั้งที่แล้วฉันใช้เวลาเกือบ1 ชั่วโมง ตั้งแต่ที่เข้ามาในเมืองโบราณ คราวนี้ฉันจะตรงไปที่พระราชวังเพื่อค้นหาไข่มุกแห่งราตรี ถ้าฉันรู้ก่อนหน้านี้ฉันคงไม่พูดเรื่องไร้สาระกับยามที่หน้าประตูหรอก มันจะง่ายกว่าถ้าเกิดฉันปีนข้ามกำแพงมาเลย1 ชั่วโมงหลังจากนั้น มีสมบัติหายากอยู่บ้างแต่ไม่มีไข่มุกแห่งราตรีเลย มาอีกแล้ว แฮ่แฮ่ดูเหมือนว่าฉันจะล้มเหลวอีกแล้ว คุณได้รับค่าความสัมพันธ์1 แต้ม เธอสงสารฉันใช่ไหม ฮึไข่มุกแห่งราตรีไม่ได้อยู่ในวัง ก็มีแนวโน้มที่อยู่กับแขกเหล่านี้มากที่สุด พวกนี้ล้วนแต่เป็นสมบัติธรรมดาธรรมดา คนพวกนี้แหละน่าจะเป็นแขก VIP มาลองดูกันดีกว่า มันจะอยู่ในกล่องนั้นหรือเปล่านะ น่าเสียดายที่ฉันมีการมองเห็นที่ดีขึ้น แต่ไม่สามารถมองทะลุได้ เจอแล้ว ใกล้จะหมดเวลาแล้ว ฉันต้องรีบคว้ามันไว้ ใครก็ได้จับมันไว้ รีบส่งข่าวเร็ว มีฆาตกรแอบเข้ามาในพิธีราชาภิเษก ฉันถูกส่งกลับมาอีกแล้ว ดูเหมือนว่าจะทำให้อดีตเปลี่ยนแปลงมากเกินไปไม่ได้ แต่ยังไงก็ตามในที่สุดฉันก็เจอมันแล้ว ส่วนหัว เจียงเวย ฉันต้องการความช่วยเหลือจากพวกเธอ ช่วยทำให้ผ้าชิ้นนี้เปลี่ยนแปลงเป็นชุดวิญญาณที